อาสนะที่รองนั่ง วันนี้ก็เดินทางมาหลายท่านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณสาพร กิตยาลักษณ์ คุณแม่ชุติการเกตแก้ว คุณณฐนัทเกตแก้ว คุณธรรมสร จัตุรัส คุณชิติสันเกตแก้ว คุณปณวิทย์เกตแก้ว คุณจิดาภา กาลิมี คุณกรุโรจน์เกตแก้ว คุณ กุลโรจน์ เกตแก้ว เด็กชายธีรพัฒน์อินทมงคล เด็กหญิง สุรีมาศ นางสาวกมลทิพย์ คุณณัฐพล คุณสายฝน คุณสายน้ำทิพย์ แล้วก็ เด็กนางสาวณัชชาลี ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับ ที่ฟัง เทศนา จบลงไปแล้วนั้นก็ เป็นครูบาอาจารย์ของอาตมา เป็น พระอาจารย์อัครเดชซึ่งเป็นเจ้าวาด วัดธาตุอัมพวัน คือบ้านหนองผักแว่นมีสองวัดวัดป่ากับวัดบ้าน เวลามีงานก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์มาโปรดญาติโยมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของคุณโยม ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากที่ได้ทำ ที่ได้มาฟังธรรมเทศนาในวันนี้ สำหรับแม่ครัว ถ้าพออธิษฐานทุกคนเลย เราจะถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็เราถวายผ้าไตรจตุปัจจัยพร้อมกันไปเลย พระสงฆ์จะได้ ให้พร ให้คนละอันอธิษฐานให้คนละอันจบอธิษฐาน
นั่งเฉยๆเลย
เพราะว่าอีกสองรูปท่านไปจังหวัดเชียงรายไป ปริวาสกรรมแล้วก็ไปธุดงค์ด้วย ก็เลย จะให้เอาซองสอดใส่
เลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าทุกคน
เอาไม้หมดจังเหลือน่ะ
ให้อธิษฐานเดี๋ยวจะมี พ่ออบต.สวัสดิ์นำกล่าว ก็คือถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายจตุปัจจัยไปด้วย อนุโมทนาสาธุ ผ้าไตรจีวรก็เป็นผ้าไตรมิชลินอย่างดีผ้าที่หายากนะแถว จังหวัดร้อยเอ็ดแถวบ้านเรานี่จะแพงมาก ก็ถือว่าคุณโยมได้เลือกสิ่งที่เป็นของปาณีตถวายพระเป็นของสวยของงามเป็นของดีมีคุณภาพ กล่าวอยู่ผมไว้ก่อน มาร่วมกันเด้อ โยมพี่ผ้าไตรที่ จะเอาไปถวายที่โน่นต่อหรือจะฝากถวายแต่ท่านไม่อยู่
แต่ท่านอยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่วัดของครูบาอาจารย์แล้วมาแจ้งโยมไปแล้ว
ก็อยู่ในกล่องเอามาถวายหมดเลยเหลือสองผืน
ขออนุโมทนาสาธุท่านไปธุดงค์ไปปริวาส ท่านก็มีจิตศรัทธาถวายเป็นผ้าไตรไว้ อาจจะได้พระสงฆ์ในวัดจะได้ห่มจีวรไตรจีวรสีเดียวกันอาจจะไปไหนมาไหนก็สวยงาม เป็นสีเดียวกันขออนุโมทนาสาธุ สำหรับขั้นตอนต่อไปนี้ก็ ให้โยมพ่อสวัสดิ์ มีผ้าป่าด้วย แล้วก็ ถวายภัตตาหารด้วย ผ้าป่ายอดมาเท่าไหร่โยมพี่ผ้าป่า นับรวมกันก็ได้นับรวมทั้งหมดเลยก็ได้เป็นตัวเลข ได้บวกตัวเลขหรือยัง เพราะว่า จะได้แจ้งให้ชาวบ้านร่วมโมทนาบุญ
หนูไม่ได้นับเลยค่ะหนูจัดมาเองอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยยอดรู้
อันนี้ยอดเท่าไหร่ขอตัวเลขด้วยจะได้แจ้งให้ชาวบ้านทราบ
นัด เอาใบไปให้อาจารย์
210,000 แล้วก็อันนี้ด้วย เดี๋ยวตอน
ยอด
ถวายเสร็จค่อยนับก็ได้
ใบยอดอ่ะ
อนุโมทนาสาธุดังๆพร้อมกันนะชาวบ้านหนองผักแว่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนเด้อ ศรัทธามาวันนี้เป็นต้นเงินไม่ธรรมดา ยอดถวายทั้งหมดวันนี้ 210,000 บาทสาธุดังๆสาธุ สาธุ สาธุ โยมมอบให้โยมพ่อสวัสดิ์นำ